สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งมีนา ห้าเก้า นะครับ โจทย์กำหนดให้ R เป็นเซตของจำนวนจริง โดยให้ f เป็นฟังก์ชันจาก R ไป R และ g เป็นฟังก์ชันจาก R ไป R เป็นฟังก์ชันที่มีอนุพันธ์ทุกอันดับ และสอดคล้องกับ gx เท่ากับ x คูณ fx และ g diff x เท่ากับ สี่ x กำลังสามบวก เก้า x กำลังสองบวกสองสำหรับทุกจำนวนจริง x พิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับ ก็ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ของ f เท่ากับ หก ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ของ f เท่ากับ สอง อัตราการเปลี่ยนแปลงของ f บวก gx เทียบกับ x ขณะที่ x เท่ากับ หนึ่ง เท่ากับ สิบสอง นะครับ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง จริงๆ ข้อนี้ก็คงจะโฟกัสไปที่ว่าจะหา gx จะหา fx ออกมายังไง เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องของอัตราการเปลี่ยนแปลงด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ตัวนี้เรารู้ g diff อยู่นะครับ ทำยังไงให้ออกมากลายเป็น gx อันนี้น่าจะง่ายกว่า แล้วเรา gx ค่อยเอามาวางแทนค่าตรงนี้ เราบอกว่า gx เนี่ยก็คือการอินทิเกรตของก้อนนี้กลับมานะครับ มันก็คืออินทิเกรตของ สี่ x กำลังสามบวก เก้า x กำลังสองแล้วก็บวกสอง dx ซึ่งพออินทิเกรตออกมาเนี่ยนะครับ สี่ x กำลังสามถ้าอินทิเกรตออกมา มันก็คือกลายเป็น สี่ x กำลังสี่ส่วนด้วย สี่ บวกกับ เก้า x กำลังสามส่วนด้วย สาม บวกด้วย สอง x นะครับ แล้วบวกด้วย c โอเคไหม ตอนนี้เราได้ gx ตัวนี้ สี่ ตัดไป สาม ตัด เก้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ gx ของเราออกมาก็เลยกลายเป็น x กำลังสี่บวก สาม x กำลังสามบวก สอง x แล้วก็บวกด้วย c อยู่ ซึ่งพี่แบงค์บอกว่าจากสิ่งที่เรามีอยู่ตรงนี้ว่า gx เท่ากับ x คูณ fx แปลว่าก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยมันก็คือเท่ากับ x คูณ fx ด้วย โดยปกติตัวนี้เขาบอกว่าสำหรับทุกจำนวนจริง x จำได้ไหมครับคำว่าสำหรับทุกจำนวนจริง x เนี่ยแปลว่าอะไร ถ้าบอกว่าสำหรับทุกจำนวนจริง x แปลว่าเราแทนค่า x เป็นอะไรก็ได้ถูกไหม ซึ่งอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้ปัญหาของเราก็คือเขาไม่ได้บอกให้ข้อมูลมาเอ่อบอกข้อมูลมาให้เราหาค่า c ได้เลย มันก็คงอาจจะเกิดจากการแทนค่าอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยพี่แบงค์บอกว่าพี่แบงค์เห็นชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งคือถ้า x เป็นศูนย์เนี่ยจะทำให้ฝั่งนี้หายไป งั้นพี่แบงค์ลองแทนค่าถ้า x เป็นศูนย์ก็จะได้กลายเป็นนะครับ ถ้า x เป็นศูนย์ก็จะกลายเป็น g ศูนย์เท่ากับศูนย์กำลังสี่บวกสามคูณศูนย์กำลังสามบวกสองคูณศูนย์บวก c เท่ากับศูนย์คูณ f ศูนย์ซึ่งศูนย์คูณ f ศูนย์เนี่ยฝั่งนี้ก็คือศูนย์อยู่ดี เลขศูนย์เป็นเลขที่ทำให้ตัวที่เราไม่ต้องการเนี่ยมันหายไปได้นะครับ ตัวนี้คือสามคูณศูนย์กำลังสามตัวนี้ก็คือศูนย์ ศูนย์แล้วก็ศูนย์แปลว่า c มีค่าเป็นศูนย์สิครับ ดังนั้นตอนนี้พี่แบงก์ก็เลยได้คำตอบออกมาแล้วแหละว่าสรุปแล้ว gx นะ มีค่าเท่ากับ x กำลังสี่บวก สาม x กำลังสามบวก สอง x เฉยๆ ในขณะเดียวกันถ้าเราบอกว่าก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยมันเท่ากับ x คูณ fx แปลว่า x คูณ fx เนี่ยนะครับมันก็คือกลายเป็น x กำลังสี่บวก สาม x กำลังสามบวก สอง x ถ้าพี่แบงค์ย้าย x ตัวนี้ไปหารก็จะได้ออกมาว่าเป็น fx มีค่าเท่ากับ x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองแล้วก็บวกสอง ในข้อกอไก่กับขอไข่เนี่ย มันหาค่าสูงสุดต่ำสุดอ่ะ พี่แบงค์ก็จับ f diff x นะครับก็กลายเป็น สาม x กำลังสองบวก หก x บวกศูนย์ แล้วจับมากกว่าศูนย์ไว้เพื่อเช็คฟังก์ชันเพิ่ม เอาสามหารตลอด ตัวนี้เหลือสองดึง x ตัวร่วมออกก็กลายเป็น x บวกสองมากกว่าศูนย์ ใส่เส้นจำนวนก็คือลบสองกับศูนย์บวกลบบวกคำตอบของเราคือช่วงนี้ ที่จะทำให้เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถ้าคำตอบบอกว่าตัวนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มตัวนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มก็คือกราฟเป็นประมาณอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงลบสองเนี่ยให้ค่าสูงสุดตรงศูนย์เนี่ยให้ค่าต่ำสุด พี่แบงก์ก็บอกว่า f ลบสอง หาค่ามาแทนลบสองเข้ามาตรงนี้ ก็เลยกลายเป็นลบสองกำลังสาม บวกกับสามคูณกับลบสอง กำลังสองแล้วก็บวกกับสอง ตัวนี้ก็คือลบแปดบวกสามคูณลบสองกำลังสองได้สี่ สี่คูณสามได้สิบสอง บวกสองเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ได้หก แปลว่าค่าสูงสุดนะครับที่ลบสองเนี่ยมีค่าเท่ากับหกอันนี้ถูก แล้วถัดมาถ้าหา เอฟ ศูนย์ เพื่อหาค่าต่ำสุด เอฟ ศูนย์ ก็เอาศูนย์ลงมาใส่ก็กลายเป็นศูนย์บวกสามคูณศูนย์กำลังสองบวกสองซึ่งก็ตอบสองเพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็กลายเป็นข้อที่ถูกอีกนะครับ ทีนี้ตัวสุดท้ายเนี้ยโจทย์ถามหาอะไรข้อคอควายอัตราการเปลี่ยนแปลงเทียบกับ x ขณะที่ x เท่ากับหนึ่ง นั่นหมายความว่าก้อนนี้มันก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของมันเนี่ย ความหมายคืออะไรครับ มันก็คือการหา diff ถูกไหม ซึ่ง diff เนี่ยมันสามารถกระจายยังไงได้ ตัวนี้มันคือพีชคณิตมันก็คือ fx แล้วก็บวกกับ gx แล้วทั้งหมดก็ติด diff อยู่ แปลว่าตัวนี้ก็คือ f diff x บวกกับ g diff x แต่ขณะที่ x เท่ากับหนึ่งแปลว่าก็คือให้หา f diff หนึ่ง บวก g diff หนึ่ง นะครับ เมื่อกี้ตอนหา f diff เนี่ยเราได้ตรงนี้ออกมามันห้ามเอาไปตัดนะ มันกลายเป็น f diff หนึ่งเนี่ย มันคือสามคูณหนึ่งกำลังสองบวกหกคูณหนึ่ง ส่วน g diff หนึ่งก็คือการเอาหนึ่งลงมาแทนค่าที่ตรงนี้ นะครับ แทนในสมการ g diff ก็เลยกลายเป็น สี่คูณหนึ่งกำลังสามบวกเก้าคูณหนึ่งกำลังสองบวกสอง นะครับ โอเค พี่อันขอเลื่อนลงมานิดนึงแล้วกัน ตัวนี้ก็คือกลายเป็นสามบวกหกบวกสี่บวกเก้าแล้วก็บวกสอง นะครับ ไม่มีตัวลบเลยนะ เพราะฉะนั้น สามบวกหก ได้เก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกสองได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ ก็เลยกลายเป็นยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นการที่เขาบอกว่ามาว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงเท่ากับสิบสองมันก็เลยกลายเป็นผิด ดังนั้นข้อนี้ตอบ choice หนึ่งนะครับกถูกขอถูกแต่คอผิด ข้อนี้ keyword ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือเรื่องของการที่เราแทนค่าตัวเนี้ยว่า g ว่า x เท่ากับศูนย์แทนค่าลงมา แทนค่าลงมาเพื่อที่จะทำให้ fx เนี่ยมันหายไป นะครับ เพราะว่ามันเป็นคำพูดที่บอกว่าสำหรับทุกจำนวนจริง x แปลว่าเราแทน x เป็นเลขอะไรก็ได้ ที่จะทำให้เราใช้ประโยชน์กับมันได้ บางทีเราอาจจะใช้ x เป็นหนึ่งแต่ข้อนี้ถ้า x เป็นหนึ่งเราก็จะมาติด เอฟ หนึ่ง ที่ตรงนี้ แล้วก็ยังติดค่า c อยู่ ซึ่งจะไปต่อไม่ได้ เราเลยเลือกที่จะใช้ศูนย์เพื่อให้ เอฟ ศูนย์ เนี่ยหายไปเลยเพราะศูนย์คูณกับ เอฟ ศูนย์ ก็ได้ศูนย์มานะครับ อันนี้คือ keyword ของข้อนี้เลย โอเคนะครับ ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งครับ